สามนาทีจากนี้ครับใครส่งลูกบอลไปอีกฝั่งได้มากกว่าเป็นผู้ชนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เป็นการแข่งขันรอบแรกนัดที่สามนะครับของทั้งสองทีม นะฮะระหว่าง เอส เอ็ม Robot กับ
โอเคหมดเวลาครับผม
ลูกพระพุทธมิ่งมงคลสองครับ
ใกล้เคียงความจริงแล้วนะครับรอบต่อไปนะ
เอสเอ็มส่งกลับมาได้ก่อนแล้วครับนำไปหนึ่งลูกครับ ลูกพระพุทธเกิดปัญหาการสื่อสารครับ
ทีมต่อไปนะครับ
หุ่นยนต์ไม่คุยกับแท็บเล็ตครับ
มิ่งมงคลสองนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ สีน่านนะครับสีน่านอยู่ฝั่งนี้
เอส เอ็ม กำลังจะทำคะแนนที่สองครับอ่าสื่อสารได้แล้วครับตอนนี้ เอส เอ็ม ปล่อยลูกบอลมาได้ไหมครับได้มาแล้วสองลูกครับนำไปสองลูกแล้วครับ ลูกพระพุทธกำลังพยายามจะเอาคืนครับ ตอนนี้ลูกพระพุทธหุ่นยนต์ยังงงๆอยู่ครับ ส่วน เอส เอ็ม Robot พยายามจะ พามาสองแล้วครับ ไม่ได้ครับปล่อยเกินจุดเปิดหนึ่งลูกนะครับ เราจะเอาคืนเป็นลูกหนึ่ง นะครับ การปล่อยลูกบอลลงฝ่ายตรงข้ามนั้นทำได้แค่ทีละลูกนะครับถ้าทำเกินจะเอาคืนนะครับ ยอมให้แค่ได้แค่ลูกเดียว เอามาแล้วครับ เอส เอ็ม มาได้สี่แล้วครับตอนนี้ เราได้เห็นการซ่อมซ่อมหุ่นยนต์กันกลางน้ำนี่แหละครับ เด็กไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ ซ่อมหุ่นยนต์กลางน้ำ เอส เอ็ม Robot กำลังจะทำคะแนนที่
ลองลองหาบอลลูกเดียว
สี่ครับได้มาสี่แล้วครับ
โอเค
อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ ลูกพระพุทธตอนนี้มีปัญหาเรื่องกลไกอยู่นิดหน่อยนะครับ เอส เอ็ม กำลังค่อยๆรวบรวมสมาธิ กลับมาใหม่ครับ หุ่นยนต์ก็พยายามจะอยู่ข้างหน้าครับตอนนี้ กลับมาได้แล้วครับเพิ่มมาเป็นห้าลูกแล้วครับตอนนี้ ลูกพระพุทธเก็บบอลเอาไว้นะครับแล้วก็มันจะยิงออกไป ยิงไม่ยิง ยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงไปแล้วครับเอาส่งคืนเป็นลูกหนึ่ง ยังตามหลังอยู่ห้าลูกครับ อีกยี่สิบวินาที อีกสิบวินาทีครับ เอส เอ็ม กำลังจะปล่อยลูกปล่อยมาแล้วครับนำไปเป็นห้าหกลูกครับ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับ เอส เอ็ม ระบบไฟ